ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีวันที่ 23 มิถุนายน 2566 นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทั้งช่อง YouTube ทุกท่านเด้อจ้าเด้อเอาท่านผู้ชม เมื่อใดก็มีนัดกันคือเก่าเนาะจ้าเนาะที่เก่าเวลาเดิมกับแนวทาง เลขฮานอยและลาวพัฒนาเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้มื้อนี้นอยบวกลาวพัฒนาเด้อจ้าเด้อยาถิ่มยาปาเด้อจ้าเด้อสำหรับ ลาวพัฒนาเนาะจ้าเนาะ วันไหนมีลาวก็นำไปเป็นแนวทางลาวพัฒนาได้เด้อจ้าเด้อ15คู่วินนั่น เข้าบ่อยเด้อจ้าเด้อเข้าบ่อยมากๆซึ่งงวดที่ผ่านมานั่น หลุดเด้อจ้าเด้อสำหรับลาวพัฒนา มื้อนี้มาลุ้นกันต่อเนาะจ้าเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เขามาแล้วชื่นชอบแนวทาง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทั้งช่องนำในเด้อจ้าเด้อ เขามาพบมาพ้อกันแล้วบ่ผิดหวังเด้อท่านผู้ชมสำหรับแนวทางเลขฮานอย เดินทางมา13วันติดติดแล้วยังไม่หลุดนะคะ15คู่วิน เดินทางมา ยาว13วันติดติดแล้วเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใด ที่เล่นใน15คู่วินเนาะจ้าเนาะ15คู่วิน13มื้อที่ผ่านมานั้นสิบ่พลาดแน่นอนเด้อท่านผู้ชม ถ้า เลขในตารางเข้าแล้วคือหยุดนะคะเลขตารางของแอดมิน จะเป็นจังสั่นเด้อจ้าเด้อ ถ้า แนวทางตัวเลขเข้าแล้วคือหยุดถ้าพิเศษบ่มาทบทุนตามรอบปกติได้เลยถ้าปกติบ่มาทบทุนตาม VIP แล้วเราจะได้ทุนคืนและกำไร นะจ๊ะเนาะ ได้ทุนและกำไรคืนแน่นอนเด้อจ้าเด้อ อย่าตามหลายท่าน คันเอาเลขตารางแอดมินนี่13วันติดที่ผ่านมาท่านไม่พลาดแน่นอนเนาะจ้ะเนาะเอา สำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้านบ่อึดแต่แนวขายเด้อท่านผู้ชมเข้ามา อุดหนุนได้เลยเด้อจ้าเด้อท่านใดที่สนใจ อุดหนุนได้เลยนะคะ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว มีสีชมพู สีเหลืองและสีขาวเด้อจ้าเด้อ ส่วนสีชมพูจะเป็นสมูทโยเกิร์ต สีเหลืองจะเป็นขมิ้นลดกลิ่นตัวได้ดีมากๆ สีขาวเป็นน้ำนมข้าวเด้อจ้าเด้อ กลิ่นหอมฟองเยอะทุกสีทุกสูตร เป็นระเบิดขี้ไคลทุกสีทุกสูตรเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่บ่เคยใส่ลองสั่งไปใส่เบิ่งท่านผู้ชม สำหรับสบู่กุนตาระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนั้น ก้อนแรกนี่เห็นผลแล้วท่านผู้ชม ขี้ไคลสิค่อยๆเปียออกเด้อท่านผู้ชม ขี้ไคลเปียออก เปียออก ผิวจะสว่างขาวขึ้นเด้อจ้าเด้อ ขายมากว่า 2 ปีจะเข้า 3 ปีแล้วเด้อจ้าเด้อ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลร้านแอดมินหนูน้อย กลิ่นหอมฟองเยอะทุกสีทุกสูตรเด้อจ้าเด้อ 10 ก้อนส่งฟรีทั่วประเทศไทย ส่งขั้นต่ำ 10 ก้อนนะคะ ตกก้อนละ 19 บาท 1 แพ็ค 10 ก้อน ราคา 190 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทย เก็บเงินปลายทางได้ โอนได้ เด้อจ้าเด้อ ต่อมาก็จะเป็นยาสีฟัน สมุนไพร เด้อจ้าเด้อ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆนะคะ ปวดเหงือก ปวดฟัน ฟันดำฟันเหลือง ปากเป็นแผล ปากร้อนในบ่อยๆ ลูกเล็กเด็กแดง ชอบทานลูกอม ปวดฟัน มาจ้ะเนาะ แอดมินหนูน้อยแนะนำเลยนะคะ ยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ แค่หลอดเดียวก็เห็นผลเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ คุณแม่คุณพ่อหลายท่านเพิ่นสั่งไปลองใส่เบิ่งแล้วเด้อจ้าเด้อ ท่านบอกว่าใช้ดีมากเลยนะคะ แอดมินหนูน้อยก็ใส่คือกันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าแอดมินมีปัญหา ปากเป็นแผลบ่อยๆ มีฟันคุดนำท่านผู้ชม ฟันคุดที่ผุดขึ้นมาเนี่ย มันบ่ยอมผุดขึ้นมาเด้อท่านผู้ชม ฟันคุดทรมานมาก เป็นสองข้าง ข้างหนึ่งแต่ก่อนที่บ่ได้มาพ้อยาสีฟันหลอดนี้ หนูน้อยไปผ่าออกเจ็บมากๆเลยท่านผู้ชม เจ็บมากๆ ผ่าออกแล้วข้างหนึ่ง ยังอีกข้างหนึ่งบ่กล้าไปผ่าออก ย้าน เพราะว่าเคยผ่ามาแล้วครั้งหนึ่ง ย้าน หนูน้อยย้านท่านผู้ชม ตอนนี้มาเจอยาสีฟันหลอดนี้ บ่ปวดแล้วท่านผู้ชม ถ้าเฮาเคี้ยวของแข็งนี่กระแทกลงไป มันสิปวดเด้ท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ แอดมินใช้ยาสีฟันสมุนไพรหลอดนี้ ไม่ปวดแล้ว โดนๆถึงจะปวดท่านผู้ชม ถ้ามันอักเสบคักๆนี่ถ้าเกิดว่าเฮาไปเคี่ยวโดนของแข็งทานข้าวเนี่ยเฮาไปเคี่ยวโดนของแข็งกระดูกไก่จั่งซี้ มันกระแทกแรงมันก็ต้องปวดอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่า ปวดบ่โดน เพราะว่าใช้ยาสีฟันหลอดนี้ หายไวมากท่านผู้ชมไม่ต้องไปหาหมอเลย ปวดฟันคุดนี่มันทรมานเด้อท่านผู้ชมเป็นหนองด้วยเด้อจ้าเด้อแต่ตอนนี้บ่มีหนองแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าหนูน้อยใช้ยาสีฟันหลอดนี้ทางช่องปากจะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วปากเป็นแผลปากร้อนในเนี่ยก็ไม่ค่อยมีแล้วเด้อจ้าเด้อ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจก็ลองสั่งไปใส่เบิ่งท่านผู้ชมเพียงหลอดละ190 บาทเท่านั้นต่อมาก็จะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเด้อจ้าเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่ๆหลายท่านเพิ่นสั่งไปแอดมินหนูน้อยมีลูกค้าประจำแล้วนะคะสำหรับกาแฟสมุนไพรโมโนแล้วก็เขาชะงมทานดีมากรสชาติกลมกล่อมมาก จะทานผสมกันได้เลยเด้อจ้าเด้อเขาชะงมและโมโน ทานผสมกันได้เลยเนาะจ้าเนาะส่งผสมกันได้เลยเด้อท่านผู้ชม กล่องละ225 บาทเท่านั้นบรรจุในกล่อง15ซองสั่ง2กล่องแอดมินหนูน้อยส่งฟรี แบบโอนเด้อจ้าเด้อส่งฟรีแบบโอน ถ้าท่านใดที่เก็บเงินปลายทางเสียค่าส่งเองบวกค่าบริการเก็บเงินปลายทางเพิ่มอีก เด้อจ้าเด้อ สำหรับเขาชะงมนั้นจะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะปวดแขนปวดขาปวดเอวมือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนิ้วล็อกประมาณนั้นเด้อจ้าเด้อ ส่วนโมโนจะช่วยบำรุงสายตาและช่วยในเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะผิวสว่างกระจ่างใสมีออร่านะคะ ต่อมาก็จะเป็นครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะท่านใดที่มีปัญหาใบหน้าไม่ขาวใส ลองครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะกับแอดมินหนูน้อยไปใช้ดูนะคะเพื่อหน้าจะขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นนะจ๊ะเนาะสำหรับครีมฝ้าขาวจะช่วยลด ปัญหาจุดด่างดำบนใบหน้ารูขุมขนกระชับและทำให้หน้าเด็กลงด้วยนะคะรูขุมขนเฮากระชับหน้าเฮาจะนุ่ม หน้าเด็กลงเด้อจ้าเด้อครีมฝ้าขาวก็ขายดีเหมือนกันนะคะสั่งมารอบใดก็หมดรอบนั้นท่านผู้ชม เอาคุณพ่อคุณแม่สนใจสินค้าหรืออยากจะสนับสนุนสินค้าทางร้านโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อที่เบอร์ 0926325513 มีเบอร์เดียวเท่านั้นที่สั่งของนะคะแอดมินหนูน้อยเป็นคนรับสายเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยนะจ๊ะเนาะสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้เข้าไปที่ 0 15 คู่วินรอบฮานอยพิเศษคือรอบแรกคู่เดียวโดดๆเท่านั้น ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ เด่น 5 และ 6 หาบ่มาเด้อเมื่อวานท่านผู้ชม มา 6 นะจ๊ะเนาะสายวิ่ง วิ่ง 6 รูด 6 แต่ว่าคู่วินเฮามาคู่เดียวเด้อจ้าเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ มาลุ้นมารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าเนาะอย่าลืมนะคะ วันนี้มีนอยและลาวพัฒนาในตารางเดียวกันนะคะ แนวทางเลขฮานอยบวกลาวพัฒนาประจำวันที่ 23 มิถุนายน 2566 เลขในตารางนะคะ 895 607 นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่น 8 และ 9 วิ่งรูด 9 นะคะ 6 ชุดเด่น 89 85 95 96 90 และ 97 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ท่านผู้ชมเน้นย้ำคือเก่าเด้อจ้าเด้อ เน้น 15 คู่วินไปกับ 3 รอบนะคะ พิเศษปกติและ VIP ถ้าแนวทางตัวเลขเข้าแล้วนั่นให้หยุดเด้อจ้าเด้อ ให้หยุดนะคะ ไม่แนะนำให้ไปต่อ เมื่อคืนนี้แอดมินหนูน้อยฝันดีอีกแล้วเด้อท่านผู้ชม แนวทางตัวเลขคาดว่าจะเข้าอีกคือเก่านั่นละท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้ฝันเห็นเด็กน้อยอีกแล้ว ฝันได้กินข้าวเหนียวเด้อท่านผู้ชม ฝันได้ข้าวได้ของ ฝันเห็นเด็กน้อยซุมื้อซุมื้อเด้อท่านผู้ชม ตั้งแต่ฝันเห็นเด็กน้อยมานี่ได้ข้าวได้ของ รู้สึกว่าแนวทางตัวเลขเฮานั่นเข้าซุมื้อเด้อจ้าเด้อ เอ้า เมื่อคืนนี้แอดมินหนูน้อยก็ฝันอีกแล้วเด้อท่านผู้ชม ฝันได้กินข้าวเหนียว ฝันเห็นเด็กน้อยได้อุ้มเด็กน้อยอีกแล้วท่านผู้ชม คิดว่าแนวทางเฮาเข้าอีกคือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเด้อจ้าเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆ ปังๆ เด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ